สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ เรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระครูวินัยทรปิยะ ปิยวจโกท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 เรียนท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน กำหนดการงานบุญ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธรรมกายบอสตัน ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เฟซบุ๊ก Live และออนซูมวัดพระธรรมกายบอสตัน พิธีภาคเช้า ปฏิบัติธรรม พิธีอาราธนาศีลห้า พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายยารักษาโรค และพิธีถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้เอาบุญใสๆในเช้าวันนี้ เรียนเชิญทุกท่านได้สำรวมกาย วาจา ใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตึกระลึกนึกถึงมหาปูชนียาจารย์ ให้ชัดใสสว่างที่ศูนย์กลางกายของพวกเราทุกท่านนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจแด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะทั้งห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ย่อมได้รับฐานะทั้งห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ และท่านประธานกล่าวคำถวายภัตตาหารในวันนี้คือกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประค่ะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองทุนยารักษาโรค โดยมีท่านประธานกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
คิลานะเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชชานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
คิลานะเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชชานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
คิลานะเภสัช
คิลานะเภสัช
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี
พ้ร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
คิลานะเภสัช
คิลานะเภสัช
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
และลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีท่านประธานกล่าวคำถวายในวันนี้คือ กัลยาณมิตรนฤมลลือชาม็อบซิงเกอร์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
จตุปัจจยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ไทยะธัมมัง
ไทยธัมมัง
สปะริวารัง
สะปะริวารัง
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
จตุปัจจยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ไทยะธัมมัง
ไทยธัมมัง
สปะริวารัง
สะปะริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารนนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีถวายชุดไทยธรรมของท่านประธานกล่าวคำถวาย คณะที่หนึ่งท่านประธานกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาประ คณะที่สองท่านประธานกล่าวคำถวายกองทุนยารักษาโรค กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข และคณะที่สามท่านประธานกล่าวคำถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม กัลยาณมิตรนฤมลลือชาม็อบซิงเกอร์ ขอกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาประ กัลยาณมิตรนฤมลลือชาม็อบซิงเกอร์ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรคุณยายจันหอมจำพวง ได้น้อมนำชุดไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ยอดเลยนะนำทีมนำทีม มาแท็กทีม
สาธุ เดี๋ยวรอช่างภาพสักครู่ค่ะ แม่เดี๋ยวถวายพร้อมกันได้ค่ะคุณแม่ สาธุ สาธุ
เราก็ตั้งใจรับพรพระนะ เราก็หลับตา ประนมมือ รวมใจของเราหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย เราก็นึกถึงบุญ ที่เราได้ทำทุกๆบุญเลย บุญที่วันนี้ เราได้ตั้งใจมาเจริญสมาธิภาวนา ได้รักษาศีล ได้สร้างมหาทานบารมี เราก็นึก ให้เป็นดวงบุญใหญ่ ใสสว่าง ตั้งจิตอธิษฐาน ลงไปในกลางดวงบุญใสๆ ให้ติดเป็นผังสำเร็จ ไปทุกภพทุกชาตินะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มะนิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ
วัน
วันตรายโย สุขี ทีฆา ยุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆา ยุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธา ปัจจายโน จัตตารโอ ธรรม วาทานติอายุวันโน สุขัง ภา
รัง
รัตนาตยานุภาเว นรัตนาตยเตชะสะ
ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวะ
อเนกาอันตราย
า
ปิวินาสันตุอาเสสโตชยเสติทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคะ วุติจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวเสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คาลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวาคาโตภควตาธัมโม
สวาคาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้บุญทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
ขอให้พวกเราทุกคนครอบครัวรวมทั้งผู้ที่ได้ร่วมอนุโมทนามา ขอให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้มีธรรมะใสสว่าง คิดสิ่งใดในสิ่งที่ดี สมปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ ค่ะ และพิธีงานบุญในภาคเช้าประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธรรมกายบอสตันก็ได้เสร็จพิธีลงไปแล้วค่ะ ก็กราบอนุมานอนุโมทนาบุญกับท่านประธาน กล่าวคำถวายกองทุนทั้งสามคณะ โดยมีคณะที่หนึ่งท่านประธานกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กัลยาณมิตรกิ่งแก้ว มหาประและครอบครัว คณะที่สองท่านประธานกล่าวคำถวายกองทุนยารักษาโรค กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุขและครอบครัว และคณะที่สามท่านประธานกล่าวคำถวายเครื่องจตุปัจจัยทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรนฤมลหรือชาม็อบซิงเกอร์และครอบครัวค่ะ แล้วก็กราบอนุโมทนาบุญนะคะกับท่านมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมพิธี ผ่านช่องออนไลน์และในศูนย์กลางพิธีนะคะกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรคุณแม่ปราณีศรีสุวรรณกัลยาณมิตรคุณยายจันหอมจันพวง และก็ ท่านผู้มีบุญที่ได้ร่วมรับชมทางทางบ้านค่ะ ก็ได้มีนาดานะคะกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุขค่ะกนาดาก็ได้กล่าวคำถวายกองทุนยากนาดาแข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็ หายป่วยเป็นอัศจรรย์ค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะกับครอบครัวนะคะ พี่ไตรคำพี่คำพั่วนะคะนาวรังสีครอบครัวอาจารย์นูพี่เวียงแก้วนะคะครูสกุลค่ะ แล้วก็พี่แอนนี่นะคะป้าอีทนะคะกัลยาณมิตรชนกนาถพิมพ์ศรีนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ได้ร่วมพิธีผ่านช่องออนไลน์นะตอนนี้นะคะ เราก็ยังคงนะคะตึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ให้ได้ชัดใสสว่างตลอดเวลานะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนในการเข้าถึงธรรมของท่านนะคะ ครบหนึ่งร้อยห้าปีที่หลวงปู่ท่านเข้าถึงธรรมค่ะ ก็ทำที่ทำบุญที่ท่านได้ที่เรานะคะ ก็กราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะ สาธุ
ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญ กุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน